สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผม
มาตรฐาน
มาตรฐานครับผม
นะครับมื้อนี้เป็นการตัดต่อนะครับวิดีโอ MV เพลงของ
กิต กฤษณะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเพลงระยะหวังผลนะครับผมเร็วๆนี้อย่าไปหลงไประยะของคน ระยะหวังผลนะครับผมเพลงมวลๆโจๆด้วยพี่น้องต้อนรับสงกรานต์น้ำกันครับพี่น้องครับฝากรอติดตามด้วยแล้วกันครับผม
ในช่อง
ในช่อง กิต กฤษณะ Channel นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมเร็วๆนี้ครับผมมาทานครับ
ได้จานโอมนะครับมาเช็คงานกันนะครับรอบสุดท้ายนะครับพี่น้องก็รอลุ้นรอชมครับใส่สงกรานต์นะครับพี่น้องก็เป็นเพลงเร็วๆเอาเจ็ดจังหน่อยนะจาน
เส้นเปิ่นเส้นเปิ่น
นะครับ
นี่
กราฟิกและวิดีโอ นี่ครับ รอติดตามพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ไปต้มเป็ดจนนะครับผมลาบเป็ดมื้อนี้อาหารแรงนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศที่กินเขาครับผมนี่โอ้ต้มเป็ด ลาบเป็ดสีถนนไส้ยอดไส้นะครับนี่ โอ้ชีวิต
มาทานก็ครับมาทาน
เป็นยังไงความรู้สึกไหม
โอ้
ฮะ โอ้ยครับ ถามความรู้สึกนะครับ
ความรู้สึกเล็ก
นี่ครับ ลูกหลานคนบ้านเฮานะครับพี่น้อง มาเล่นมายามนะครับเพิ่นได้เป็ดมากอะรอเล่นกินจัดให้ครับผม นี่ครับเจ้าของเพลงเพิ่นกำลังทายนะครับ <laughs> จานเพิ่นก็หิวข้าวบ่ก็นั่งมาปากข้างหลัง เป็นไงเฮาอาจารย์วราเดี๋ยวไปถามอาจารย์วราก่อน เป็นไงครับความรู้สึกยอดใจเฮา นี่ <laughs> ความรู้สึกครับมันแม่จีถนนใช่ยอดใจเห็นไหม เป็นยังไงก่อน บ่มีคำตอบ
เฮ้ย
บ่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาครับกินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ครับบรรยากาศ ข้าวบ่ายนะครับ
ครับอาจารย์ จะได้ครับประมาณ
มีดอกแค่มีนี่นะครับผู้ลาบเป็ดทอดหลายอย่างครับ ไปสู้โลแล้ว กินข้าวแล้วพี่น้อง ถึง กินข้าวแล้วกับเบิ้งเพลงเพิ่นครับนี่ครับ คือกับผู้ยืนนี่เบิ้งนี่ห้อยกองตัวหันแม่นเลย
ตอบได้ย้ำถึงว่าในใจนี้คือมาเต็มที่
หอยขึ้นนางหอดขึ้นนาง
ตั้งแต่พ่อหน้าเธอ มักเจ้าแหงแทงใจหลายหลาย
นะฟังซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวไปฟังใน YouTube เพิ่นครับอีกบ่โดนครับพี่น้องครับผม
รอติดตามครับผม
เอาครับผมปิดคลิปแล้วพี่น้องอำลาพาจากลูกหลานบ้านเฮานะครับบ้านนี้ ฝากติดตามมาเด้อครับผมระยะหวังผลนะครับเร็วๆนี้นะครับ ทางช่อง YouTube กิษณะ Channel นะครับผม YouTube เด้อพี่น้องนะครับไปอาจารย์ลาแฟนเพลงเฮามื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ
<laughs>